มาหนึ่งร้อยแปดโอ้ยหนึ่งพันแปดร้อยครับผม มาสี่ร้อย มาห้าสิบ มาหกร้อยครับผม มาสามร้อย มาเราตัวเลขมาครับผม combo ที่เท่าไหร่โอ้สามพันสามร้อยห้าสิบห้าครับผม
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนอยู่ในเกม Y High Cash Out นะครับผม มาพวกผมสัจจันเดฟเช่นเคยนะครับผม มาดูเกมค่าย พี จี นะครับผมมา มาเริ่มเล่นที่ผลละยี่สิบนะครับผมมามาดูว่าวันนี้จะเปิดเซฟได้เท่าไหร่นะครับผม มาตัว Y มา มาสิบแปด เข้าเซฟ เอามาตัว Y สามสิบหก มายี่สิบ เข้าเซฟมา มาหนึ่งร้อยสามสิบห้า มาหกสิบ เข้าเซฟไป มาหนึ่งร้อยห้าสิบ มาหนูตัวนี้มาก่อนเท่าไหร่ครับสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมมาถือว่าประเดิมมาได้ดี ไป ขออนุญาตปรับหมุนขึ้นครับผมเป็นหมุนละสี่สิบ มาตัวมาเลย มาผมยี่สิบมาเข้าเซฟมา มาหนึ่งร้อยแปด เข้าเซฟครับ โอ้โหแปดร้อยผมโบได้ดี มาสามสิบ มาเราก็ตัวเด้งมาก่อนเท่าไหร่ครับเก้าร้อยหกสิบสอง มา ไปครับผมเราก็ตัวเด้งมาแล้วปรับหมุนขึ้นเป็นหมุนหกสิบไป มาอีกแล้วตัววายมา มาตัววายมาตรงนี้ เข้าเซฟมา มาถุงเงินออกมาครับมาสองร้อยสิบ เข้าเซฟอีก มาสามร้อยเจ็ดสิบแปด มาเก้าสิบ มาสี่สิบห้า เข้าเซฟมา combo มาหกร้อย มาหกร้อยหกสิบ มาอีกสามสิบ เข้าเซฟมา มาหนึ่งร้อยสามสิบห้า มาตัวเด้งมาครับผมเท่าไหร่ combo นี้หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับผม โอ้ ไปตัวตัวเด้งมาแล้วไปหมุนขึ้นนะครับผมปรับหมุนขึ้นหมุนแปดสิบ มาอีก ยังเข้า save ไม่ได้ครับ มาตัวมายี่สิบ มาสามสิบสอง มาสี่สิบแปด มา ขนถุงเงินออกมา สี่สิบ combo มาอีกสี่สิบ ไม้แปดสิบเข้า save ไป combo มาโอ้หนึ่งพันสองร้อย เข้า save อีก มาหนึ่งพันสี่สิบ มาเข้า save มา โอ้โหไม่มีตัว combo ครับผมมาแล้วตัวเด้งมา combo ได้เท่าไหร่สองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วผม โอ้โห combo นี้ไปปรับหมุนขึ้นครับผม หมุนได้หนึ่งร้อยครับผม late game มา มาตัววายยี่สิบห้า ไปอีก เข้า save มา มาสี่สิบห้า มาเจ็ดสิบห้าครับผม มาห้าสิบ มาหนึ่งร้อยแปดโอ้ยหนึ่งพันแปดร้อยครับผม มาสี่ร้อย มาห้าสิบ มาหกร้อยครับผม มาสามร้อย มาหนองตัวเด้งมาครับผม combo นี้เท่าไหร่โอ้สามพันสามร้อยห้าสิบห้าครับผม โอ้โหได้เน้นมา ไปต่อไปต่อ วายมาไหม โอ้ตัววายเริ่มไม่มาแล้วครับ มา scatter มาตัววายมา มาห้าสิบห้า กระโดดขึ้นไป save ไปครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเข้า save มาหนึ่งพัน เข้า save ไปอีก มาเจ็ดร้อย เข้า save ไป combo มาเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มาตัวเด้งมา combo นี้เท่าไหร่ สองพันแปดร้อยหกสิบครับผม โอ้โหโอเคครับผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้รวมอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้านะครับผม โอ้โหเกมนี้ครับผมเกมปล้นนะครับผมกอบโกยนะครับผมอย่าลืมเล่นเกมนี้นะครับผมเกมของค่าย พี จี นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ